เป็นอะไร
หิวน้ำ
ฮะอะไรนะ
หิวน้ำ
อ้าวแล้วให้ทำไง
ไปซื้อตัวเนาะ
แล้วจะไปยังไง
มอไซค์ก็มี
ไปดิ
โอ้ยมอไซค์ก็
นั่นไง
โอ้ยหนอหามึงเอ้ย เฮ้ยหามึงเอ้ยกูย่างเอาดอก
เจอหรือยังนะ เดินไปสิ เออ เดินเข้าไป เดินเข้าไปดิ เออ เดินมันเข้าไป เป็นอะไร
เมื่อยตัวเนาะ
อ้าวแล้วให้ทำไง
ก็สิมีเฮียนตัวเนาะ
จะเสียเวลาเดินไปทำไม น้ำมาเขาส่งถึงบ้าน
อีหลีบ่
ก็ใช่ไง หยิบมือถือขึ้นมาดิ กดเข้าไป เอาสั่งสิทีนี้ สั่ง เอางง อ่ะมาละ
โอ้มันไวปานนั้นติ
อ่ะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งน้ำดื่มมานั่งนี่ สั่งเลยส่งถึงบ้าน